แม่การเบื่อเนี่ยอยู่ดีๆคิดจะเปลี่ยนงานมันก็คงกระไรอยู่นะแต่ถ้าชีวิตในการทำงานมันต้องเจอจุดที่เราเบื่อเนี่ยเรามีวิธีแก้ปัญหาอาการเบื่อดึงพลังงานกลับมาอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันดีกว่ากับเช้านี้ที่ทำงาน สวัสดีครับโอ้วันนี้ก็มาเช่นเคยนะฮะ เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ทุกวันเวลาเราตื่นนอนมาทำงานแล้วใช้พลังงานเพื่อจะลุกขึ้นมามันก็ยากแล้ว แล้วถ้าต้องมาเจอเรื่องราวที่น่าเบื่อซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย เราจะมีวิธีการอย่างไร ที่จะดึงพลังงาน ที่เป็นบวกกลับมา แล้วก็ทำให้เรามีชีวิตชีวาเดินหน้ากับการทำงานต่อไปได้ วันนี้ก็จะหาวิธี แล้วก็แนะนำ บางกระบวนการ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่นะครับ รายการของเราวันนี้นะฮะก็สนับสนุนโดยนะครับ The Practical Social Media Platform นะครับ หลากหลายเรื่องราวนะครับ เกิดมาเพื่อเรา พวกเราชาวมนุษย์เงินเดือนทุกคนนะฮะมีบทความมากมายให้เราหาเสพอ่านฟัง ดูก็ได้นะครับ ติดตามก็ได้ตามช่องทางของ โซเชียลมีเดียของเราก็แล้วกันนะฮะ สำหรับเรื่องวันนี้นะครับ ผมว่าทำงานมันก็มีวันที่สนุก ตื่นเต้น วันที่เซ็งวันที่เบื่อมันเกิดได้หมดนะครับคำถามก็คือว่าการแก้เบื่อ ของเราเนี่ยทุกวันนี้ที่พวกเราใช้ชีวิตอยู่ในที่ทำงานเนี่ยคืออะไร เราแก้เบื่อ ไม่ว่าจะเป็นงานที่น่าเบื่อหรือคนที่น่าเบื่อเรามีวิธีการอะไรบ้างลองแชร์กันมาสักหน่อยนะครับว่าเราทำยังไงเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆท่านอื่นด้วยก็แล้วกัน แต่ในความหมายผมหมายความว่าไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็จะเปลี่ยนงานนะเพราะว่า อาการเบื่อเนี่ย มันมันเกิดได้กับทุกคน เกิดเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนคนนั้นด้วยนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ย ก่อนจะคิดถึงวิธีการแก้เบื่อ ต้องมาดูก่อนว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมันมีอาการเบื่อเกิดขึ้นได้นะครับ มันก็มีสัญญาณบอกเหตุเราหลายอย่างนะครับว่าอาการที่ ที่บอกว่าตอนนี้ เราอยู่ใน สภาวะ มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในที่ทำงาน ลองมาเช็คกันดูนะครับผมผมอยากจะให้เราลอง ทดทดลองติ๊กดูนะ ผมจะมี ห้าข้อ ห้าข้อ ให้เราลองติ๊กดูว่าเราโดนครบห้าข้อนี้ไหมเป็นการเช็คแบบง่ายๆว่า สถานการณ์หรือภาวะของเราตอนนี้ น่าเบื่อ ขนาดไหน หรือน่าเบื่อหรือยังนะถ้าครบห้าข้อนี้โคตรน่าเบื่อแล้ว <laughs> เอาไปทีละข้อทีละข้อ ข้อแรกนะ ช่วงนี้ งานซ้ำซากซ้ำๆคือได้ทำงานซ้ำๆทำแต่งานซ้ำๆงานเดิมๆอ่ะ เริ่มทำงานแต่เดิมๆ อารมณ์มันจะเหมือนกับว่า ตื่นมาตอนเช้ามาถึงที่ทำงานก็รู้แล้วต้องทำอะไรบ้าง คืองานมันเริ่มเป็นงานซ้ำๆไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นไม่ได้มีอะไรหวือหวา คนที่ทำงานซ้ำๆมาระยะหนึ่งเนี่ยมันจะเข้าสู่เขาเรียกว่า โอ, โอกาสที่จะน่าเบื่อสูงได้เมื่อเปรียบเทียบกับตำแหน่งงานประเภทอื่นๆซึ่งอาจจะมีความหลากหลายบ้างนะครับมีงานที่มันเป็นรูทีนบ้างแต่มีงานที่สร้างความตื่นเต้นบ้างอันนี้ก็จะแก้ตัดเบื่อ เป็นระยะระยะได้แต่มันก็มีอีกหลายตำแหน่งที่น่าน่าสงสารนะครับเพราะว่า ด้วยเนื้องานเองเนี่ยมันก็อาจจะ อืมรูทีนอ่ะจริงๆนะครับแล้วพอทำไปนานเข้านานเข้าเนี่ยมันก็ เป็นกระดุมเม็ดแรกของอาการน่าเบื่อที่เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ อันที่สอง รู้สึก มาทำงานเหมือนไม่ค่อยได้งาน อารมณ์มันเหมือนกับว่าเหนื่อยๆ ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้น เหมือนกับหลับตาไปก็ทำงานนั้นได้แล้วอ่ะมันก็ลิงก์มาจาก การทำงานซ้ำๆนั่นแหละแต่กรณีแบบนี้ก็คือว่า คนที่ชอบอะไรที่มันท้าทายเหมือนมีโปรก็เรียกว่า character ของตัวเองเนี่ย ชอบทำอะไรที่มันมีความหวือหวาตื่นเต้นบ้างเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่มีเลยเงียบสงัด เงียบสงัดนะครับแล้วงานประเภท ทำแบบ หนึ่ง สอง สามอ่ะเป็นขั้นตอนที่ต้องทำหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเงี้ย ไม่มี ช่องที่จะทำให้เราแบบเปลี่ยนวิธีการบ้างเป็นหนึ่งไปสามเลยได้ไหมหนึ่งไป หนึ่งจุดห้า แล้วไป สองจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่มีความตื่นเต้น งานประเภทที่ขาดความคิดสร้างสรรค์งานที่ไม่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์มันก็ทำให้น่าเบื่อได้เช่นกันนะครับ อาการที่สามเริ่มหนักแล้ว ทำงานไปสักพัก ก็ เมื่อไหร่จะเบรกวะ เมื่อไหร่จะเที่ยงวะ เมื่อไหร่จะเลิกงานวะ <coughs> อาการแบบนี้เป็นไหมครับอันนี้แสดงว่าระดับความน่าเบื่อของช่วงเวลานี้เนี่ยมันเริ่มขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเพราะเราเริ่มดูนาฬิกาเมื่อไหร่จะเลิกงานเมื่อไหร่จะเที่ยงเมื่อไหร่จะพักเบรกอย่างเงี้ยอันตรายแล้วนะครับ แล้วก็ อาการที่สี่อาการที่สี่ก็คือเริ่มมีการอาการเหม่อลอยเขาเรียกว่าเหม่อ ทำทำแล้วอ้องขึ้นมาแบบนั่งนิ่งๆเฉยๆอย่างนั้นอ่ะอยู่ดีๆก็เงียบไป แต่ไม่ได้ทำอะไรนะเหมือนทำทำไปแล้วก็ ล่องลอยอย่างเงี้ยครับเฉื่อยชาอย่างเงี้ยนี่การเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อาการสุดท้ายเนี่ยผมว่าหนักสุดก็คือมันเริ่ม มันเริ่มมีปัญหาแบบที่ว่าไม่อยากยุ่งกับใครละ ไม่อยากคุยกับใครมาก อยากจะเก็บตัวนะครับ แล้วพอเก็บตัวเยอะๆไม่อยากพูดคุยกับใครเนี่ย เพราะมันเบื่อสุดสุดแล้วอะเบื่อสุดละ เบื่อทั้งคน เบื่อทั้งงาน ก็เลยอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว สิ่งที่ตามมาก็คือผลงานเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มมีปัญหาได้ เพราะการที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ย มันยิ่งพาให้เราเนี่ยแย่ลงไปได้เรื่อยๆนะ แล้วการทำงานของคนอื่นก็แย่ลงไปด้วย ก็เนี่ยลองดูครับ อาการแบบนี้ผมก็เคยเป็น ผมเชื่อว่าพวกเราเคยเป็นเหมือนกัน แต่ก็อยากรู้ว่าพวกเราเอาตัวรอด กันมาได้ยังไง ถ้า อยู่ในสถานการณ์ที่ทำงานกับที่ใดที่หนึ่งมานานๆเนี้ย ไอ้ห้าอาการเนี้ยมันวนเป็น circle แน่นอน มันต้องเจออยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่า เราเบรก ให้เรากลับมา ด้วยพลังที่เป็นบวกได้อย่างไร นั่นเอง นี่แหละสิ่งที่ผมสนใจนะครับ เขาก็มีวิธีแก้นะครับ จริงๆแล้ววิธีแก้ก็มีหลากหลายวิธีนะ วันนี้ก็เอามานำเสนอแล้วกันว่า เออ มันมีวิธีแก้อย่างไรบ้างนะครับ วิธีแก้ก็มีเยอะนะฮะ เอาวิธีที่หนึ่งง่ายที่สุดนะครับ วิธีที่หนึ่งง่ายที่สุดมันก็คือ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบ้าง คืองานน่ะมันเป็นรูทีนน่ะอาจจะแก้ไม่ได้ เพราะเนื้องานมันเป็นอย่างนั้น แต่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือว่า เอ่อ อาจจะเป็นพฤติกรรมที่มีองค์ประกอบก่อนที่จะเข้ามาทำงานก็ได้ มีคนเคยแนะนำอย่างนี้แล้วทำแล้วมันก็ดีจริงนะ ก็อย่างเราเคยมีพฤติกรรมการมาทำงานอย่างไรให้เปลี่ยนวิธีการมาทำงานบ้าง เปลี่ยนรูปแบบของการเดินทางนะครับ ถ้าเคยขับรถมาก็เปลี่ยนใช้ สลับมาใช้ขนส่งมวลชนบ้าง นั่งรถไฟฟ้านะครับ ได้ดูนู่นดูนี่ไปนะฮะ ขากลับก็ได้ดูนู่นดูนี่ไปเหมือนกัน ก็จะมีความตื่นเต้น แปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ หรือมีพฤติกรรมเพิ่มเติมระหว่าง ทำช่วงเบรกก็ได้ หรือระหว่าง ช่วงเที่ยงพักกลางวัน หรือหลังเลิกงานก็ได้ ถ้าหลังเลิกงานอาจจะ ถ้าสมมุติว่าที่แถวที่ทำงานมีที่ออกกำลังกายก็แวะไปออกกำลังกายสัปดาห์สักสองวันก็ยังดี ชั่วโมงนึงจบนะฮะ มันก็เป็นการเบรกวงจรที่มันซ้ำซาก มันก็มีของใหม่ใส่เข้าไปละ มันก็อาการน่าเบื่อก็จะลดลงไป ส่วนระหว่างวันเบรก เดินไป สวนหย่อม เดินไปกินกาแฟไกลขึ้นหน่อยก็ได้ เรื่องการกินนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันน่าตกใจเหมือนกัน คนที่กินอาหารส่วนมากมนุษย์อะถ้ากินอาหารซ้ำๆเนี่ยเดิมๆอะ มันก็มีโอกาสที่เราจะทำให้เราเบื่อได้ ก็ต้องลองอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็ลองไปกินอาหารกับเพื่อนบ้าง ลองไปกินอาหารคนเดียวบ้าง สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยครับ เพราะบางทีการอยู่กับเพื่อนบ่อยๆ บางทีเราก็เบื่อ เพราะเพื่อนมันก็เป็นคนน่าเบื่อใช่ไหม แล้วเราก็กลายเป็นคนน่าเบื่อไปด้วย การปลีกวิเวกไปคนเดียวบ้างก็ตื่นเต้นดีนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเดินไปทานข้าวคนเดียว หรือเดินไปทำอะไรคนเดียว อันนี้ก็ เป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อหยุดพฤติกรรมซ้ำซาก ซึ่งเป็นแบบที่เราสามารถควบคุมได้ และพิสูจแล้วว่า work จริงๆ อันนี้ง่ายที่สุด อันที่สอง เป้าหมายในชีวิต หลายคนที่มันมีอารมณ์เบื่อ เกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นแล้วหยุดไม่อยู่เนี่ย คือเบื่อยาวเนี่ย เป็นเพราะว่า ลืมไปว่าเรามีเป้าหมายชีวิต ว่าไว้ด้วยอะไร ลืมไปว่าเราต้องทำอะไรเพื่อให้เราบรรลุเป้าหมาย หรือบางทีมีเป้าแล้วมันเป็นเป้าบินน่ะ มันไม่ใช่เป้าที่ทำได้จริงเนี่ย มันก็มันก็เลยทำให้ชีวิต ขาดสีสัน ขาดขั้นตอน ขาดแผนในการดำเนินงานได้เช่นกัน จะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงนะ บางช่วงบางตอนบางทีเราเป้าหมายไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเราใช้ชีวิตแบบ เรื่อยๆเปื่อยๆ ไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้โฟกัสว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละช่วงในแต่ละเวลานะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน นะฮะ อันที่สาม แนะนำก็คือเขาบอกว่าซึ่งงานด้านวิจัยนะครับแล้วก็วิชาการหลายด้านก็พูดตรงกันว่า เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนตลอดเวลาก็ได้ แต่ว่าในแต่ละช่วงในแต่ละ เวลาเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เราเบื่อหน่ายถึงขีดสุดเนี่ยเราอาจจะต้องหาอะไรเรียนรู้เพิ่มเติม ใส่ไปด้วยนะครับ เช่นถ้างานของเรามันเป็นรูทีนมากๆ การเรียนรู้ในงานมันอาจจะไม่ไม่เกิดประโยชน์ แล้วลองอาจจะ มองเรื่องของการเรียนรู้ทักษะอื่นๆก็ได้ ที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราชอบ เรื่องที่เราสนใจ หรือเรื่องที่อาจจะต่อยอด ไปเป็นงานเสริม เป็นรายได้เสริม หรือจะไปเป็นอาชีพในอนาคต หรือจะเป็นการเก็บเลเวลเพื่อจะเตรียมไปหางานใหม่ก็ได้นะครับ มันก็จะทำให้ชีวิต มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ อย่างของผมเองผมก็ชอบนะ ผมก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนขี้เบื่อ แล้วก็เบื่ออะไรง่ายๆไวด้วย งั้นผมก็จะเลือกวิธีนี้เหมือนกัน ก็คือนอกนอกเหนือจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ให้ตัวเองเจออะไรซ้ำๆเนี่ย ก็ ไม่ให้ตัวเองเจออะไรซ้ำๆนานจนเกินไป ผมก็จะเพิ่มด้วยการที่หาอะไรเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ นั่นจึงเป็นที่มาว่าผมจบโทหลายใบ และจบปริญญาเอกได้ เพราะว่าในระหว่างทำงานมันก็น่าเบื่อแล้วอะมันก็เลยต้อง เอาเวลาหลังเลิกงานไปเรียนหนังสือนะครับ แต่พอเราเรียนมาเยอะๆปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ไหวนะ แล้วจะกลับไปเรียนปริญญาอีกเนี่ย ก็อาจจะเลือกในการเรียนรู้เรื่องอื่น ผ่านช่องทางออนไลน์แทน หรืออ่านหนังสือนะครับ ก็ก็นี่ก็คือสิ่งที่ทำเป็นประจำ ต่อให้เราอ่านหนังสือ แต่หนังสือมันคนละเรื่อง มันก็มีเล่มใหม่ไปเรื่อยๆ มันก็แก้ปัญหาเรื่องความน่าเบื่อได้นะครับ อันถัดมานะ อันที่สี่เขาบอกว่าเอ้ยจัดโต๊ะทำงานใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ นี่รูปแบบโต๊ะทำงานนะบางทีที่ทำงานเราอะโต๊ะมันคงเปลี่ยนไม่ได้ แต่ layout ของที่อยู่บนโต๊ะทำงานมันจัดได้นี่ เขายังมีคำแนะนำเลยนะครับ ผมเคยได้ยินมาแต่ผมยังหางานวิจัยไม่ได้นะ มีคำแนะนำว่า เออเราอาจจะต้องมีการจัดโต๊ะทำงาน ใหม่ ทุกปี นะครับ เพื่อเสริมฮวงจุ้ยก็ได้บางคนก็เชื่อนะครับ แต่ว่าผมมองว่ามันจะได้ทำให้เรารู้สึกไม่ไม่เบื่อ อาจจะมีต้นไม้บ้างเลี้ยงปลาบ้างเลี้ยงอะไรบ้างก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับออฟฟิศเราอนุญาตหรือเปล่า แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงแล้วเราดูแลเขาได้ไหมด้วย ก็ลองดูได้นะครับ อันที่ห้าถ้ามันไม่ไหวจริงๆ เบื่อสุดขีดแล้ว ลาครับผม ลาพักร้อนไปเลยฮะ จะพักวันสองวันก็แล้วแต่ แต่ลาแล้วไม่ใช่ลาแล้วนอนอยู่ที่บ้านนะ เพราะการนอนอยู่ที่บ้านเนี่ย มันหายเหนื่อย แต่มันไม่หายเบื่อ การพักผ่อน ลาพักร้อนเนี่ยต้องเลือกกิจกรรม เลือกสถานที่ดีๆ ที่มันสามารถ boost energy เรากลับมาได้ นี่แหละ มันคือเรื่องของการดึงพลังงานบวกกลับมานะครับ หลายคนเลือกที่จะลาพักร้อนแล้วก็นอนนอนอยู่บ้าน มันก็ได้ระดับหนึ่งนะ แต่มันจะไม่ได้แก้ปัญหาอาการเบื่อนั่นเองนะครับ ไปกันต่อกับอันสุดท้ายนะอันที่หกก็คือ ก็ต้องมีกิจกรรม นอกเวลางานนะครับ เพื่อจะ stay connect กับ society ความหมายก็คือว่าเราไม่ควรยึดโยงกับการใช้ชีวิต กับงานกับคนในที่ทำงานเพียงอย่างเดียว ก็คำแนะนำก็คือว่าต้องมีเพื่อน ที่อยู่นอกวงการนอกที่ทำงานเอาไว้บ้างนะครับ แล้วก็ สักเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งก็ยังดีนะครับ มีกิจกรรมนอกเหนือจากการทำงานบ้าง เช่น เตะฟุตบอล เล่นกีฬานะครับ สมัยก่อนผมเล่นโบว์ลิ่งนะฮะแล้วก็ฟุตบอล ไม่ค่อยได้เล่นนะเป็นผู้ชมมากกว่านะครับบาสเกตบอลก็ได้ กีฬาประเภทอื่นก็ได้ที่ เราได้ไปเจอคนใหม่ๆ มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความ เขาเรียกอะไรพลังงานที่เป็นบวก แล้วก็โอกาสที่เรื่องน่าเบื่อจะมาลากให้เราเบื่อหนักกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นคำแนะนำนะฮะห้าหกข้อนี้แหละก็ลองไปทำกันดู ผมก็อยากได้คำแนะนำจากพวกเราเหมือนกันว่า ใครที่มีวิธีการดีๆนะครับ แก้ปัญหาความน่าเบื่อได้ ในระยะเวลาอันสั้นแนะนำกันมาได้ เพราะผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่นั่นเองนะครับ อ่ะวันนี้เราก็พอหอมปากหอมคอนะฮะจบกันประมาณนี้ ติดตามรายการของเรากันได้นะครับ เช้านี้ที่ทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ